สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ คุณพ่อของเขาจะพาลูกเขาไปเล่นทะเลค่ะ ขณะนี้นะคะก็เป็นเวลา5 ทุ่มจะเที่ยงคืนแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าจะวุ่นวายขนาดไหน โอ้ยตอนแรกก็วุ่นวายแล้ว โฟไม่ต้องรีบเดี๋ยวถึงวัดแม่ปล่อยให้ลง จะเป็นตุ๊กตาหน้ารถในเวลาขับรถ ตอนนี้นะคะ ก็แวะเข้าห้องน้ำนะคะช่วงพาลูกเที่ยว <laughs> เดินทางกันต่อค่ะ ไปเจอกันที่นู่นเลยบางแสนใครที่อยากมีแฟน สมหวังแน่นอน อูฟูมาทะเลเหรอครับอูฟูคือเรื่องที่จะพาแมวเที่ยวเนี่ยเราคุยกันมาตั้งนานแล้วค่ะ แต่ยังไม่ได้ทำสักทีหนึ่งวันนี้มีโอกาสค่ะ บวกกับเวลาที่ประจวบเหมาะนะคะ ก็เลยได้มาค่ะ ไม่ได้มาแค่เจ้าอูฟูนะมอมแมมก็มาด้วยค่ะ แต่มอมแมมมันสายนอนไงอูฟูมันสายลุย เราก็เลยไปเหนื่อยกับเจ้าอูฟูซะส่วนใหญ่ค่ะวันนี้ แต่ใดๆก็คือเป็น moment ที่สวยงามมากๆ ไม่เคยคิดเคยฝันมาก่อนเลยค่ะ ว่าเราถึงขั้นต้องพาแมวเที่ยวแล้ว เห็นไหมล่ะบอกแล้วว่าเจ้ามอมแมมมันสายนอนเรียบร้อยมากๆ และหันกลับไปดูเจ้าอูฟูสิ นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไง อะไรที่ไม่เคยเจอก็ต้องมาเจอค่ะทุกคนดูสิ วิ่งคลุกฝุ่นโอ้โหสุดยอด ดีนะไม่ปีนต้นมะพร้าวถ้าปีนต้นมะพร้าวนะเป็นลิงเลยจ้า <laughs>